ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ก็กลับมาพบรายการ Bible on the Way นะครับ วันนี้ยังคงมีฝนนะพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องเดินทางไป จังหวัดชลบุรีนะครับ แต่ช่วงเย็นเนี่ย เมื่อไปถึงคริสตจักรนะครับหัวกุญแจแล้วนะครับพอดีเขาจะมีกลุ่มเซลล์ที่บ้านหนองไร่นะฮะจังหวัดระยอง ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับนะครับติดกับชลบุรีนะครับ ก็ถ้าว่าขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับจะได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้านะครับสองครั้งด้วยกันนะครับคือคืนนี้แบ่งปันในกลุ่มเซลล์นะครับบ้านหนองไร่จังหวัดระยอง นะฮะ <coughs> โทษนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้ วันอาทิตย์นะครับก็จะแบ่งปัน ที่คริสตจักรนะครับโหนแจนะฮะรอบเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะลงอุโมงค์ครับวันนี้ครับ วันนี้วันเสาร์นะครับรถก็ไม่มากเท่าไหร่นะก็เลยถือโอกาสลงอุโมงค์นะครับจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนี่ เดี๋ยววันนี้รอบเช้านะครับผมก็จะมีบันทึกรายการ Bible Time เอ้ย Bible Today Bible Today นะครับวันนี้นะฮะ แล้ววันนี้อาจารย์ปูนนะฮะอาจารย์ปูนก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบโมงครึ่ง นะฮะ ก็จะมาบันทึกรายการนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานไม่ไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาลุยกันต่อนะครับ แล้วก็บ่ายโมงนะครับผมถึงจะออกเดินทางนะครับไปที่ นะคริสตจักรโหนแจนะครับ ก็ฝากไว้ในคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยสำหรับการเดินทางนะครับไปในบ่ายวันนี้นะฮะ ตอนนี้ผมขึ้นมาจากอุโมงค์แล้วครับขอบคุณพระเจ้ารถโล่งเลยครับพี่น้อง นะไม่มีรถเลยนะฮะ ก็เชื่อว่าทุกรายการนะครับของ HolyZone นะครับทั้งเก่าและใหม่นะจริงๆผมก็ทำมาหลายปีพี่น้องครับ ไฟล์ใน YouTube เนี่ยผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า สองพัน กว่าชิ้นเกือบ สามพัน ชิ้นด้วยนะฮะตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะ ทุกไฟล์นะครับที่บันทึกไว้นะครับก็ยังเป็นประโยชน์นะครับมีพี่น้องหลายท่านก็ ติดตามอยู่นะฮะ ก็มีสองชื่อหลักๆนะครับที่ YouTube ก็คือ Full HolyZone นะครับตรงนั้นติดตามอยู่หมื่นกว่า นะครับส่วน HolyZoneTV นะฮะก็ติดตามอยู่ เจ็ดพัน กว่านะครับ ส่วนใน Facebook ก็พี่น้องก็ติดตามอยู่หลายชื่อนะฮะก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นตรง ธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะ ก็ปกติก็มาสองทางครับมาเส้นทางตรงมาทางตรงมาทางคลองตันนะมายูเทิร์นตรงธนาคารนะฮะ กับถ้ารถติดวันปกติรถติดมากก็จะเลี้ยวขวา นะครับตรง ซอยถนนพัฒนาการยี่สิบห้านะครับ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมพี่น้องครับถ้าหากว่ารถติดเยอะนะครับก็เข้าทางนู้นถ้ารถไม่ติดนะครับอย่างวันเสาร์นะครับก็มาทางนี้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวจอดตรงหน้าออฟฟิศก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะแบ่งปันหนุนใจพี่น้องนะครับผ่านพระคำพระเจ้า พอดีเนื่องจากว่ารถมันไม่ติดเลยนะฮะ แล้วว่า จะแบ่งปันพระคำพระเจ้าช่วงที่รถติดนะครับแต่พอไม่ติดเนี่ยนะฮะ มาแบ่งปันช่วงรถจอดดีกว่านะครับจะปลอดภัยกว่านะเพราะผมต้องอ่านข้อพระคำของพระเจ้าด้วยเนี่ยครับ ถึงแล้วครับพี่น้องพัฒนาการซอยเนี่ยสิบห้านะ เร็วมากพี่น้องครับคือบ้านผมกับซอยพัฒนาการสิบห้าอยู่ห่างกันประมาณ สี่กิโลครึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นถ้ารถไม่ติดนี่แป๊บเดียว แต่ถ้ารถติดฝนตกนะครับเคยนะครับทำเวลาสูงสุดนะครับจาก บ้านมาที่ออฟฟิศนะฮะเกือบสองชั่วโมง เกือบสองชั่วโมงพี่น้อง อ่ามีพี่น้องมาช่วยวางกลวยไว้นะครับเดี๋ยวผมต้องลงไปเอากลวยออกก่อนนะ เขาต้องปีนขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อจะได้ แอบนะครับ ห่างจาก ใจกลางถนนหน่อยนะเพราะว่าซอยนี้ค่อนข้างจะแคบนะครับ พอแคบเนี่ยก็จะมีปัญหาเวลารถเข้ารถออกนะครับ โอเคพี่น้องครับเหมือนเดิมฮะขอเปิดกระจกแล้วก็ดับเครื่องรถนะครับ จริงๆก็เตรียมพระคำพระเจ้าไว้ช่วงที่ระหว่างการเดินทาง นะครับ ปกติจะมีติดไฟแดงหรือไม่รถติดนะครับก็จะมีโอกาสได้ใช้เวลาในการที่จะดูนะข้อพระคำนะครับเมื่อเช้าก็นั่งตอนที่อุ่นเครื่องรถนะฮะก็ต้องคิดนะฮะขอพระเจ้านำว่าวันนี้จะแบ่งปันอะไรบ้างนะครับก็เลยนึกถึงปัญญาจารย์ที่พูดถึงวาระ นะครับ ในปัญญาจารย์บทที่สามพี่น้องครับบอกว่าอะไรครับมีวาระสำหรับทุกสิ่ง ข้อหนึ่งข้อสองนะพี่น้องครับ มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ ข้อสองบอกว่ามีวาระเกิด และวาระตาย มีวาระปลูกและวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้งนะเอาเท่านี้ก่อนนะพี่น้องครับก็มีอีกเยอะพี่น้องลองไปอ่านดูว่ามีวาระอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ที่สังเกตเห็นไหมผู้ประกอบพิธี และกับไว้อะไรเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะหยิบยกพระคำของพระเจ้าในปัญญาจารย์นี้ก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยได้ข้อคิดว่า สิ่งที่อยากจะแบ่งปันก็คือ เนื่องจากเรามีวาระเกิดเราก็มีวาระตาย นะครับวาระเกิดแน่นอนเราทราบไปแล้วนะครับเรามีใบเกิดเรามีสถานที่เกิดวันเวลาเป๊ะนะทุกคนนะครับไปคลอดโรงพยาบาล อย่างผมเนี่ย ผมกับพี่สาวนี่ไม่ได้คลอดที่โรงพยาบาล เราอยู่ในยุคคนโบราณนะครับเราคลอดกับหมอตำแยนะครับแต่คุณพ่อเนี่ยตอนที่ผมคลอดคุณพ่อก็ในยุคนั้นเนี่ยมันจะมีปฏิทินเล็กๆเป็นน้องกับเล็กๆของคนจีนนะฮะ พ่อจะฉีกปฏิทินแผ่นนั้นเก็บเลยแล้วก็ไปเคลือบเหมือนที่ผมเคยพี่น้องได้ดูไปแล้วนะครับเป็นปฏิทินจีนบอก เรียบร้อยรายละเอียดเป๊ะเลยนะฮะก็เก็บไว้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับส่วนวาระตายก็คือวาระที่เราจะล่วงหลับนั้นเราไม่ทราบ และไม่รู้ว่าจะตายแบบไหนด้วยผมพูดถูกไหมครับ อย่างบางคนก็ป่วยตายนะอย่างเงี้ยเป็นมะเร็งตายบางคนก็มีอุบัติเหตุ บางคนก็ป่วยด้วยโรคชรา อะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับเพราะทุกคนต้องมีวาระของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ข้อคิดสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับโดยส่วนตัวนะฮะเนื่องจากเองผมเองก็เคยประกอบนะครับพิธีไว้อาลัยด้วย นะครับบางคนก็ถามเวลาผมแบ่งปันเสร็จเอ๊ะทำไมอาจารย์แบ่งปันดูเหมือนไม่เหมือนกับอาจารย์คนอื่น ผมบอกว่าเอางี้แล้วกันสิ่งที่ผมแบ่งปันเนี่ยนะครับผมก็ว่าไปตามพระวจนะของพระเจ้า ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อาจารย์บางท่านอาอาจจะพูดหรือ เราไม่ใช่ เล้าลมใจนะครับทั้งแขกนะครับที่มาในงานกับเล้าลมใจญาตินะครับผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับผู้ตายหรือผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับตอนนี้ได้อยู่บนสวรรค์กับพระเจ้าแล้วนะครับตอนนี้อาจจะนั่งคุยกับพระเจ้านะครับอยู่บน เดินเล่นบนถนนทองคำใช่ครับความจริงเป็นแบบนั้นก็คือบนสวรรค์มีถนนทองคำบนสวรรค์มีกำแพงฝังด้วยแก้วมณีโชตินะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ตั้งข้อสังเกต คือสำหรับผมนะครับเมื่อผมอ่านพระคำพระเจ้านะขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเพื่อขอความชัดเจน คือทุกคนที่ล่วงหลับไปแล้วนะครับจากที่ผมได้อ่านพระคำพระเจ้านะครับไม่มีใครนะครับที่ได้ขึ้นไปสวรรคสถานทุกคนจะต้องรอ รอใครครับรอพระเยซูเพราะพระเยซูต้องเสด็จลงมานะครับตามพระธรรมบัตรตรัสสั่งของพระบิดา เพราะพระคัมภีร์บันทึกว่าวันที่พระเยซูเสด็จลงมาในโลกนะมาเพื่อพิพากษาโลกนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเป็นวันไหนใช่ไหมครับแม้แต่ทูตสวรรค์ก็ไม่รู้นะพระบุตรก็ไม่รู้รู้แต่พระพระบิดาองค์เดียว และเมื่อพระเยซูมาแล้วนะครับพระองค์จะให้ทุกคนฟื้นจากความตายตรงนี้เป็นความจริงที่ถูกบันทึกไว้ เพราะนั้นไม่ใช่ว่าตายแล้วขึ้นสวรรค์หมดแต่ทุกคนต้องรอถูกไหมฮะรอเพื่อพิสูจน์ตัวเอง นะในวันพิพากษาว่าเราทำผิดบาปอะไรบ้างใช่ไหมครับใครที่ อยู่ในโลกนี้แล้วก็ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องชัดเจนเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าแล้วก็สะสมบำเหน็จไว้วันนั้นพระเยซูก็จะนำบำเหน็จที่สะสมไว้เอามาให้ด้วย พร้อมกับอะไรครับมงกุฎแห่งความชอบธรรมพร้อมกับอะไรครับชีวิตนิรันดร์อันนี้คือความจริงที่ถูกบันทึกไว้ เพราะฉะนั้นผมมักจะ แบ่งปันความจริงนี้เพื่อให้คนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าที่มาร่วมในพิธีไว้อาลัยได้รับทราบว่า คริสเตียนเมื่อล่วงหลับหรือตายไปแล้วพี่น้องครับต้องรอ นะรอให้พระเยซูมาเป็นผู้ตัดสิน เป็นผู้ตัดสินว่าใครจะได้ขึ้นสวรรคสถานใครที่ไม่ได้ขึ้นสวรรคสถานไม่ใช่ปากของนักเทศหรือไม่ใช่ปากของศิษยาภิบาลแต่ต้องเป็นพระโอษฐ์ของพระเยซูคริสต์ผมพูดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องครับการอ่านพระคำพระเจ้าเนี่ยต้องขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราอย่าฟังอย่างเดียวเราต้องใคร่ครวญให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร พระเยซูจะเสด็จมารับนะครับไม่ใช่เราขึ้นไปเองแต่จะเสด็จมารับเพราะการที่พระองค์จะรับไปนั้นพระองค์ต้องเคลียร์ก่อนต้องแยกแพะและแกะแยกข้าวละมานและข้าวสาลี คือคริสเตียนทุกวันนี้อยู่ในโบสถ์พี่น้องครับเราไม่สามารถพิพากษากันได้อยู่แล้วว่าใครเป็นแพะใครเป็นแกะแต่อย่าลืมว่าพระเยซูมาวันนั้นมาแยกนะครับใครก็ตามพี่น้องครับถึงแม้เป็นคริสเตียนมาโบสถ์ก็ตามได้ชื่อเป็นคริสเตียนบัตรประชาชนบอกว่าเป็นคริสต์แต่อย่าลืมว่าผู้ที่จะการันตีและตัดสินว่า เป็นคนที่เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าก็คือต้องตัดออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่ล่วงหลับไปแล้วที่นอนอยู่ในโลงในพิธีไว้อาลัยนั้นเราไม่รู้นะครับนี่ผมพูดตรงๆนะครับเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ ด้านหนึ่งเราเห็นอีกด้านหนึ่งไม่เห็นเราก็ไม่รู้แต่อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงรู้พระองค์เป็นองค์สัพพัญญูพระองค์ทรงรู้ว่าคนที่ล่วงหลับไปคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่พระเจ้ารู้ทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง บรรยายพี่น้องได้เข้าใจในเรื่องนี้พระเจ้ามีมาตรฐานสูงนะครับในการแยกแพะและแกะ แยกข้าวละมันกับข้าวสาลี เพื่อให้คนที่ไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยเมื่อเขามาฟังคำเทศนาเนี่ยเขาจะเข้าใจถูกต้องด้วยและเพื่อนอกจากจะเล้าโลมจิตใจนะฮะญาติผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเราสามารถแบ่งปันความจริงให้กับคนที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้าเมื่อเข้ามาร่วมพิธีไว้อาลัยนะครับมีวาระเกิดมีวาระตายมีวาระหลายอย่างทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายของสุดท้ายเราต้องสรุปชัดเจนว่าองค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาพิพากษาทั้งคนเป็นและคนตายและคนที่ล่วงหลับไปแล้วพระองค์จะมาปลุกให้ฟื้นขึ้นจากความตายแม้แต่ทะเลก็ต้องคืนคนจากทะเลคือจะไปตายที่ไหนจะสูญหายไปกี่ปีกันแล้วแต่พี่น้องครับ พระเจ้ามีวิธีของพระองค์ที่จะให้ทุกคนฟื้นจากความตายและเข้าสู่การพิพากษา และว่าพระคัมภีร์บอกว่าด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่การพิพากษาจะเริ่มต้นที่ครอบครัวของพระเจ้าก่อน นั่นหมายความว่าการพิพากษาจะเริ่มต้นที่คริสเตียนทุกคนแม้ว่าพี่น้องจะเป็นคริสเตียนในประเทศใดทวีปใดแล้วแต่คริสเตียนทุกคนเหมือนกับยืนอยู่แถวหน้าต้องเข้าสู่การพิพากษานะครับหลังจากนั้นก็ เกี่ยวข้องกับคนที่ไม่เชื่อในเรื่องข่าวประเสริฐพี่น้องลองอ่านพระคัมภีร์ดูนะครับใช่ไหมฮะด้วยว่าการพิพากษาจะเริ่มต้นที่ครอบครัวพระเจ้าก่อนส่วนคนที่ปฏิเสธหรือคนที่ไม่เชื่อในข่าวประเสริฐนั้นปลายทาง ชัดเจนครับคำว่าปลายทางพี่น้องมีปลายทางมันมีสองสองที่เท่านั้นเองสองแห่งปลายทางนะครับของคนที่เชื่อในพระเยซูเป็นนะครับและดำเนินชีวิตปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้าปลายทางก็คือเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าอย่างแน่นอนนะครับส่วนปลายทางคนที่ไม่เชื่อ พี่น้องครับก็คือบึงไฟนรกเพราะฉะนั้นเราต้องกล้าพูดความจริงเรื่องนี้ใช่ความจริงอาจจะพูดไปแล้วบางคนไม่พอใจบางคนรู้สึกแบบหงุดหงิดใจพี่น้องครับ เวลาผมสอนผมเทศนาเนี่ยพี่น้องครับผมให้มนุษย์อึดอัดใจหงุดหงิดกับผมดีกว่าพระเจ้าพี่น้องครับไม่พอใจผมในสิ่งที่ผมพูดเพราะฉะนั้นปากของนักเทศเช่นเดียวกันพี่น้องครับเราจะเทศเอาใจพี่น้องสมาชิกโดยที่พระเจ้าเสียพระทัยหรือพระเจ้าไม่พอพระทัยนั้นผมไม่เสี่ยงดีกว่าพี่น้องครับ ให้ให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราสอนที่เราเทศนานั้นชัดเจนถูกต้องโดยอ้างนะครับกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าอย่างที่บอกไว้ผู้พิพากษาเนี่ยคุณจะตัดสินใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องอ้างกฎหมายมาตราใดมาตราหนึ่งชัดเจนนะครับเป็นที่ยอมรับว่าการที่ชายคนนี้หญิงคนนี้ถูกพิพากษาเนี่ยครับเพราะผิดกฎหมายข้อใดข้อหนึ่งชัดเจนเหมือนกันการที่ผมแบ่งปันพระคำพระเจ้าแบบตรงไปตรงมาก็มีกฎหมายรับรองก็คือถ้อยคำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนที่ต้องอ่านพระคัมภีร์ให้มากพี่น้องครับและขอพระวิญญาณนำจริงๆที่เราจะเข้าใจอย่าฟังแต่นักเทศเทศพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าเชื่อแต่ทุกวิญญาณเราต้องอ่านแล้วก็ขอความเข้าใจโดยตรงฮะจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าและพี่น้องจะเข้าใจในสิ่งที่ผมแบ่งปันวันนี้นะครับและจะได้ระมัดระวังมากขึ้นในการดำเนินชีวิตไม่เช่นนั้นพี่น้องครับทุกคนรู้สึกทำตัวสบายฉันเป็นคริสเตียนแล้วฉันรับบัพติศมาแล้วฉันรอดแล้วพี่น้องครับ ระวังให้ดีพระคัมภีร์เตือนว่าระวังให้ดีจะมีบางคนในพวกท่านไปไม่ถึงพี่น้องครับ หนุนใจซึ่งกันและกันเป็นนะครับเพราะนี่มันก็ปลายยุคสุดท้ายแล้วเราเห็นว่าความบาปของมนุษย์กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้น พี่น้องเข้าใจนะครับในสิ่งผมแบ่งปันวันนี้นะครับโอเคพี่น้องครับเดี๋ยววันนี้พี่น้องจะได้ฟังนะครับรายการ Bible Today แน่นอนนะครับหลังจากนั้นนะเดี๋ยวประมาณ สิบโมงครึ่งนะอาจารย์ปูนก็จะมานะครับถ่ายทำรายการแล้วผมประมาณบ่ายโมงนะครับผมก็จะเดินทางไปที่นะครับคริสตจักรหัวกุญแจแล้วก็ช่วงเย็นนะครับก็จะเดินทางกับพี่น้องนะสมาชิกบางคนที่คริสตจักรหัวกุญแจนะครับรวมทั้งสีบานด้วยนะครับเรามีกลุ่มเซลล์ที่บ้านหนองไร่จังหวัดระยองนะครับซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดชลบุรีนะครับก็จะมีการแบ่งปันหนุนใจพี่น้องที่นั่นถ้าหากทุกอย่างไม่มีปัญหานะฝนไม่ตกคลื่น อินเทอร์เน็ตโอเคผมจะถ่ายทอดสดให้ด้วยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็จะได้เป็นพรซึ่งกันและกันพี่น้องครับ ก็ขอจบรายการพี่น้องครับ Bible on the way เพียงเท่านี้ครับพี่น้องพระเจ้าพรครับสวัสดีครับ